สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ค่ะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงนะคะ เกี่ยวกับชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชกันต่อนะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องแตนเบียนอะซิโคเดส Asecodes hispinarum ค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ Asecodes hispinarum Balchek ชื่อสามัญแตนเบียนอะซิโคเดส หรือแตนเบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าว วงยูโรพิเดนะคะ อันดับไฮมินอปเทอร่าค่ะ ที่มาและความสำคัญปัญหาศัตรูพืช แตนเบียนอะซิโคเดส Asecodes hispinarum Balchek มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบประเทศปาปัวนิวกินี ถูกนำเข้ามาเพื่อใช้ควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าว Brontispa longissima Gristro ในซามัว เวียดนาม จีน มัลดีฟส์ ลาว และนารัว โดยสามารถควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวในประเทศเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี กรมวิชาการเกษตรจึงนำเข้าแตนเบียนอะซิโคเดสจากประเทศเวียดนาม มาใช้ควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวในประเทศไทย โดยความช่วยเหลือจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ และมหาวิทยาลัยลงนามในประเทศเวียดนามนะคะ นำเข้ามาในลักษณะซากหนอนตายที่มีดักแด้แตนเบียนอยู่ภายใน เรียกว่ามัมมี่จำนวน หนึ่งร้อย มัมมี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และนำการทำการเลี้ยงศึกษาในห้องปฏิบัติการกักกัน เพื่อทดสอบความปลอดภัยในการนำมาใช้ พบว่ามีความปลอดภัยสามารถนำเข้ามาใช้ควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวในประเทศไทยได้ค่ะ วงจรชีวิตนะคะ แตนเบียนอะซิโคเดส มีขนาดเล็ก ลำตัวยาว ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร มีปีกใสสองคู่ เพศเมียมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้เล็กน้อย ตัวเต็มวัยเพศผู้มีส่วนท้องเล็กเรียวยาว เพศเมียมีส่วนท้องใหญ่เป็นกระเปาะ ใต้ท้องมีอวัยวะวางไข่ลักษณะเป็นเข็มยาวเรียวซ่อนอยู่ในช่องเก็บใต้ท้องนะคะ แตนเบียนชนิดนี้เลือกทำลายลง เลือกลงทำลายเฉพาะหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวเท่านั้นค่ะ แตนเบียนอะซิโคเดสสามารถจับคู่ผสมพันธุ์ได้ทันทีที่เจาะออกจากมัมมี่ ภายหลังผสมพันธุ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แตนเบียนสามารถเข้าเบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวได้ ตัวเต็มวัยมีอายุ สี่สิบเจ็ด วัน ระยะ สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ ระยะการเจริญเติบโตตั้งแต่ระยะไข่ถึงตัวเต็มวัยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วัน ภายในมัมมี่มีดักแด้แตนเบียน ยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัว เฉลี่ย ห้าสิบ ตัวต่อมัมมี่นะคะ นี่จะเป็นภาพลักษณะตัวเต็มวัยของแตนเบียนอะซิโคเดส Asecodes hispinarum Bauschek นะคะ ภาพกอจะเป็นเพศผู้ภาพขอจะเป็นเพศเมียค่ะ กลไกการทำลายศัตรูพืชค่ะ แตนเบียนอะซิโคเดส ตัวเต็มวัยเพศเมียมีอวัยวะวางไข่แทงเข้าไปวางไข่ในลำตัวหนอนแมลงดำหนามมะพร้าว สามารถลงทำลายหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวได้ทุกระยะ แต่ชอบลงทำลายหนอนวัยสามและวัยสี่ หนอนของแตนเบียนอะซิโคเดส เมื่อฟักออกจากไข่จะดูดกินของเหลว เจริญเติบโต และเข้าดักแด้ภายในลำตัวหนอนแมลงดำหนามมะพร้าว หนอนแมลงดำหนามมะพร้าวที่ถูกเบียนจะเคลื่อนไหวช้ากินอาหารน้อยลงและตายในที่สุดค่ะ ภายหลังจากถูกเบียน ห้าถึงเจ็ด วัน หนอนที่ตายจากการถูกเบียนลำตัวจะมีสีน้ำตาลเข้มขึ้นและแข็งเรียกว่ามัมมี่ แตนเบียนตัวเต็มวัยเมื่อออกจากดักแด้แล้วจะใช้ปากกัดผนังมัมมี่ออกจากภายนอกนะคะ ออกมาภายนอก สามารถจับคู่ผสมพันธุ์ได้ทันที ภายหลังจากผสมพันธุ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สามารถเข้าเบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวได้ทันทีค่ะ นี่จะเป็นภาพแตนเบียนอะซิโคเดส Asecodes hispinarum Bauschek ลงทำลายหนอนแมลงดำหนามมะพร้าว Brontispa longissima Grestrow ภาพกอจะเป็นแตนเบียนอะซิโคเดสกำลังเบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะ ภาพขอจะเป็นมัมมี่ซากหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวที่มีแตนเบียนอะซิโคเดสอยู่ภายในค่ะ วิธีการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช ก่อนปล่อยแตนเบียนอะซิโคเดส ควรเก็บตัวอย่างแตนเบียนไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละชุดการผลิตเพื่อตรวจสอบคุณภาพของแตนเบียน โดยแตนเบียนชุดที่ผลิตได้และนำไปปล่อยต้องได้รับการตรวจสอบคุณภาพ แตนเบียนที่ผลิตได้ต้องมีแตนเบียนเพศเมียเฉลี่ย ยี่สิบห้า ตัวต่อมัมมี่ค่ะ อุปกรณ์ปล่อยแตนเบียนอะซิโคเดสได้แก่ หลอดพลาสติกพร้อมฝาปิดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตร สูง หก เซนติเมตร หรือถ้วยพลาสติกพร้อมฝาปิดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่จุดห้า เซนติเมตร และสูง สี่ เซนติเมตร ซึ่งทั้งหลอดพลาสติกและถ้วยพลาสติก เจาะรูในลักษณะเดียวกันคือ หลอดด้านข้างหลอดเจาะรู สามถึงสี่ รู ด้านบนเจาะหนึ่งรูสำหรับแขวนและด้านล่างเจาะรูให้น้ำระบายออกมาได้ทั้งหมดนะคะ อย่าให้มีน้ำขังในภาชนะนั่นเองค่ะ นำมัมมี่อายุ เจ็ดถึงเก้า วันใส่ในหลอดพลาสติกมีฝาปิด ระวังมดหรือสัตว์อื่นทำลายมัมมี่ค่ะ นำไปแขวนให้ใกล้ยอดมะพร้าวมากที่สุด โดยปล่อยไร่ละ ห้าถึงสิบ มัมมี่ ปล่อยทุก เจ็ด วัน ต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน หากสามารถเพาะเลี้ยงและปล่อยได้มาก จะเห็นผลการควบคุมได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อสามารถควบคุมได้แล้วนะคะ ให้ปล่อยเพิ่มเติมเป็นระยะระยะ ห้าถึงหก ครั้ง เพื่อป้องกันการกลับมาระบาดใหม่ค่ะ การเก็บรักษามัมมี่ก่อนนำไปปล่อยควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวในธรรมชาตินั้น ถ้าหากว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยสามารถชะลอการออกตัวเต็มวัยของแตนเบียนได้ โดยนำมัมมี่อายุ สิบเจ็ด วันหลังจากเบียน ซึ่งมีดักแด้แตนเบียนอยู่ภายในห่อด้วยกระดาษทิชชู่ใส่ถ้วยพลาสติก เก็บในตู้ควบคุมอุณหภูมิที่ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียส หรือตู้เย็นช่องธรรมดาสามารถชะลอการออกตัวเป็นตัวเต็มวัยได้ประมาณ สอง สัปดาห์ และเมื่อออกจากตู้ควบคุมอุณหภูมิจะออกเป็นตัวเต็มวัยแตนเบียนภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ค่ะนี่จะเป็นภาพอุปกรณ์การปล่อยแตนเบียน อะซิโคเดส Asecodes hispinarum Balchek ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ภาชนะที่ใส่มัมมี่ควรเจาะรูด้านล่างภาชนะให้น้ำระบายออกได้ทั้งหมด อย่าให้มีน้ำขังท่วมมัมมี่นั่นเองค่ะ ชนิดของศัตรูพืชค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ Brontispa longissima Grestrow ชื่อสามัญ Coconut Leaf Beetle หรือแมลงดำหนามมะพร้าวค่ะ วง Hispidae อันดับ Coleoptera ค่ะ แมลงดำหนามมะพร้าว Brontispa longissima Grestrow เป็นแมลงศัตรูพืชต่างถิ่นรุกราน มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศอินโดนีเซีย และปาปัวนิวกินี แมลงดำหนามมะพร้าวได้แพร่กระจายเข้าไปในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ได้แก่ ออสเตรเลีย ซามัว หมู่เกาะโซโลมอน เกาะตาฮิติ เกาะมัลดีฟส์ นารู เกาะไหหลำ กวางโจว เวียดนาม สำหรับประเทศไทยพบครั้งแรกที่จังหวัดนราธิวาสในปี สองห้าสี่สาม แต่เดิมเข้าใจว่าเป็นแมลงดำหนามมะพร้าวชนิด Presipa regichepus ที่มีประจำถิ่นและทำลายต้นมะพร้าวไม่รุนแรงค่ะ ส่วนแมลงดำหนามมะพร้าว บี ลองจิซิมา ยังไม่เคยมีรายงานการพบและการระบาดในประเทศไทยมาก่อน ซึ่งแมลงทั้งสองชนิดมีขนาดลำตัวรูปร่างและพฤติกรรมคล้ายกันค่ะ โดยแตกต่างกันตรงที่ลักษณะหนวดและปล้องอกปล้องแรก ต่อมากรมวิชาการเกษตรได้รับรายงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ พบว่าแมลงดำหนามมะพร้าวต่างถิ่นนี้ระบาดรุนแรงในอำเภอทับสแก อำเภอบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย และอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และที่เกาะสมุย เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และสำรวจพบว่ามีการแพร่ระบาดต่อไปยังแหล่งอื่นๆค่ะ วงจรชีวิตนะคะ แมลงดำหนามมะพร้าวเพศเมีย เมื่อผสมพันธุ์แล้วจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆหรือเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สองถึงห้า ฟองค่ะ ระยะไข่ สี่ถึงห้า วัน เฉลี่ย สี่จุดสอง วัน ระยะหนอน สิบแปดถึงยี่สิบหก วัน เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก วัน ตัวหนอนมีการลอกคราบ สี่ถึงห้า ครั้ง ระยะดักแด้ ห้าถึงหก วัน เฉลี่ย ห้าถึงห้าจุดเจ็ด วัน ตัวเต็มวัยนะคะ เพศเมียมีอายุ สิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบสาม วัน เฉลี่ย ห้าสิบสี่จุดแปด วัน ตัวเต็มวัยเพศผู้มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน เฉลี่ย หกสิบห้าจุดสอง วัน เมื่อเลี้ยงด้วยใบแก่มะพร้าวค่ะ จะเป็นภาพวงจรนะคะ วงจรชีวิตของแมลงดำหนามมะพร้าว Brontispa longissima Grestrow ค่ะ ลักษณะอาการพืชที่ถูกทำลาย แมลงดำหนามมะพร้าวทำลายส่วนใบของมะพร้าว โดยทั้งตัวเต็มวัยและตัวอ่อนอาศัยอยู่ในใบอ่อนที่ยังไม่คลี่ของใบมะพร้าวและแทะกินผิวใบ ใบมะพร้าวที่ถูกทำลายเมื่อใบคลี่กางออกจะมีสีน้ำตาลอ่อน หากใบมะพร้าวถูกทำลายติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ยอดของมะพร้าวมีสีน้ำตาล เมื่อมองไกลๆจะเห็นเป็นสีขาวโพลน ชาวบ้านเรียกว่ามะพร้าวหัวงอกค่ะ การประเมินประสิทธิภาพในการควบคุมนะคะ ประเมินความเสียหายจากต้นมะพร้าวที่ถูกแมลงดำหนามมะพร้าวทำลายแปลงละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนต้นมะพร้าวทั้งหมดในแปลง ทำการประเมินก่อนและหลังปล่อยแตนเบียนทุกเดือน ทำการจำแนกระดับการทำลายโดยนับทางใบมะพร้าวที่ยอดใบยอดถูกทำลายนะคะ ซึ่งการจำแนกระดับการทำลายของแมลงดำหนามมะพร้าวตามที่การใน Proceedings of the Dissemination Workshops on the C F C slash D F I D slash A P C C slash F A O Projects on Coconut Integrated Pest Management held in Colombo ศรีลังกา twelve to twenty October two thousand six กำหนดโดยนับทางใบมะพร้าวใบยอดที่ถูกทำลายดังนี้ค่ะ ระดับรุนแรงมีจำนวนมากกว่า สิบ ทางใบนะคะ ระดับปานกลางมีจำนวน หกถึงสิบ ทางใบค่ะ ระดับน้อยมีจำนวน หก ทางใบ และไม่มีการระบาดคือไม่พบการทำลายค่ะ นี่จะเป็นตารางระดับการทำลายนะคะ แมลงดำหนามมะพร้าวนับทางใบยอดที่ถูกทำลายโดยรุนแรงจะมากกว่า สิบ ทางใบ ปานกลางคือ หกถึงสิบ ทางใบ น้อยคือน้อยกว่า หก ทางใบ ถ้าไม่มีการระบาดก็คือไม่พบทางใบที่ถูกทำลายค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพจำลองนะคะ ระดับน้อย ระดับกลาง แล้วก็ระดับรุนแรงค่ะ การผลิตขยายชีวพันธุ์นะคะ การเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะซิโคเดสจำเป็นต้องใช้หนอนแมลงดำหนามมะพร้าววัยสีอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วันหลังฟักออกจากไข่ เป็นแมลงอาศัยจึงต้องเพาะเลี้ยงตามขั้นตอนและวิธีการดังนี้ค่ะ วิธีการเพาะเลี้ยงหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะ การเตรียมพ่อแม่พันธุ์แมลงดำหนามมะพร้าว เก็บแมลงดำหนามมะพร้าวจากต้นมะพร้าวที่ถูกทำลายมาคัดแยกตัวเต็มวัยและหนอน โดยแยกเลี้ยงตัวเต็มวัยแมลงดำหนามมะพร้าวก่อนใบอ่อนมะพร้าวที่เช็ด ทำความสะอาดแล้วนะคะ ตัดให้ได้ขนาดยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน ห้าสิบ ใบใส่ในกล่องพลาสติก สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ดคูณเก้า เซนติเมตร โดยที่ฝากล่องเจาะเป็นช่องบุด้วยผ้าใยแก้วขนาด เก้าคูณสิบเก้า เซนติเมตร สำหรับหนอนและดักแด้แมลงดำหนามมะพร้าว แยกเลี้ยงในกล่องพลาสติก รอให้ออกเป็นตัวเต็มวัย แล้วจึงเลี้ยงต่อไปค่ะ การเลี้ยงขยายหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะ หนึ่ง เมื่อตัวเต็มวัยผสมพันธุ์และวางไข่ เก็บไข่แมลงดำหนามมะพร้าวออกจากกล่องเลี้ยงตัวเต็มวัยทุก สองถึงสาม วัน นำไข่ประมาณ ห้าร้อย ฟองนะคะ มาโรยใส่ด้านในใบอ่อนมะพร้าว ซึ่งเช็ดทำความสะอาดและตัดให้ได้ขนาดยาว สิบ เซนติเมตร จำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชิ้น มัดซ้อนไว้ด้วยยางวง วางไว้ในกล่องพลาสติกรอให้หนอนฟักออกจากไข่ เป็นเวลา สี่ถึงห้า วันที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สอง เมื่อไข่ฟักทำการเลี้ยงหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวในกล่องพลาสติกขนาด สิบคูณสิบห้าคูณหก เซนติเมตร โดยที่ฝากล่องเจาะเป็นช่องบุด้วยผ้าใยแก้วขนาด สี่คูณสิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศและป้องกันไม่ให้แมลงหนีออกจากกล่อง โดยเขี่ยหนอนประมาณ สามร้อย ตัว ใส่ในกล่องที่มีใบแก่มะพร้าวมัดรวมกันด้วยยางวง เก็บบนชั้นเลี้ยงแมลง เปลี่ยนใบมะพร้าวทุก ห้าถึงเจ็ด วัน หรือเมื่อใบเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ โดยเลี้ยงที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สาม เลี้ยงหนอนประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วัน จะได้หนอนวัยสีขนาดยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร เหมาะสำหรับนำไปเลี้ยงแตนเบียนอะซิโคเดสได้ค่ะ จะเป็นภาพการเพาะเลี้ยงหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะ Brontispa longissima Gresto ภาพกอจะเป็นตัวตัวเต็มวัยพ่อแม่พันธุ์ในใบอ่อนมะพร้าวนะคะ ภาพขอจะเป็นการโรยไข่แมลงดำหนามมะพร้าวในใบอ่อนมะพร้าวค่ะ ภาพคอควายค่ะ เลี้ยงใบมะพร้าว เรียงใบมะพร้าวในกล่องพลาสติกค่ะ ภาพงอจะเป็นหนอนแมลงดำหนามมะพร้าววัยสีค่ะ วิธีการเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะซิโคเดสนะคะ การเตรียมพ่อแม่พันธุ์แตนเบียนอะซิโคเดส หนึ่ง คัดเลือกมัมมี่พ่อแม่พันธุ์แตนเบียนที่สมบูรณ์อายุ เจ็ดถึงสิบ วัน นับจากวันเบียน ล้างผ่านด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คลอร็อกซ์ แล้วนำขึ้นผึ่งให้แห้งบนกระดาษทิชชู่วางทิ้งไว้หนึ่งคืน นำใส่ในถ้วยพลาสติกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่จุดห้า เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร สอง ตั้งทิ้งไว้อีก สิบถึงสิบเอ็ด วัน อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน นับจากวันเบียน ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส จากนั้นนำใส่กล่องพลาสติกเลี้ยงแมลงขนาด สิบคูณสิบห้าคูณหก เซนติเมตร ที่ฝาเจาะเป็นช่องบุด้วยผ้าใยแก้วขนาดกว้าง สี่คูณสิบ เซนติเมตร เมื่อพบแตนเบียนออกจากมัมมี่ให้ปล่อยทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้แตนเบียนได้ผสมพันธุ์กัน จากนั้นนำไปปล่อย นำไปใช้เบียนหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวรุ่นใหม่ค่ะ การเลี้ยงขยายแตนเบียนอะซิโคเดสนะคะ หนึ่ง คัดเลือกหนอนแมลงดำหนามมะพร้าววัยสีจำนวน สองร้อย ตัว ใส่ในกล่องที่มีใบมะพร้าวเช็ดทำความสะอาดและตัดให้ได้ขนาดยาว สิบ เซนติเมตร จำนวน สองถึงสาม ชิ้น ด้านข้างกล่องติดกระดาษทิชชู่ชุบน้ำผึ้งความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นอาหารแตนเบียนค่ะ แล้วปล่อยพ่อแม่พันธุ์แตนเบียนประมาณ ห้าร้อย ตัว ใช้มัมมี่พ่อแม่พันธุ์ ยี่สิบ มัมมี่ หนึ่ง มัมมี่มีแตนเบียนอะซิโคเดสประมาณ ยี่สิบห้า ตัวลงในกล่องค่ะ สอง แตนเบียนจะลงทำลายหนอนทันทีที่ปล่อยลงในกล่องนะคะ นำกล่องวางบนชั้นเลี้ยงแมลง สามถึงสี่ วันที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สาม ย้ายหนอนแมลงดำหนามมะพร้าวที่ถูกลงทำลายแล้ว สี่ถึงห้า กล่อง มาเลี้ยงรวมกันในกล่องใหม่ ใส่ใบมะพร้าวที่เรียงซ้อนและมัดรวมกันไว้ เพื่อเป็นอาหารของหนอนที่ถูกทำลายที่ถูกลงทำลายแต่ยังไม่ตาย หนอนที่ถูกลงทำลายจะเริ่มตายและกลายเป็นมัมมี่ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ สี่ คัดแยกหนอนที่กลายเป็นมัมมี่ออกจากกล่องทุกวัน จดบันทึกวันที่เก็บมัมมี่ ห้า แบ่งมัมมี่เป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นำไปใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์โดยแยกเก็บมัมมี่ในหลอดพลาสติก มีฝาปิดสนิท ส่วนที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปปล่อยเพื่อเพื่อควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวในสวนมะพร้าวนะคะ ซึ่งแตนเบียนจะออกเป็นตัวเต็มวัยหลังจากเก็บมัมมี่พักไว้แล้วประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วันค่ะ นี่จะเป็นภาพการเพาะเลี้ยงแตนเบียน อะซิโคเดส Asecodes hispinarum hispinarum Bauschek ค่ะ ภาพกอจะเป็นหนอนแมลงดำหนามมะพร้าววัยสีค่ะ ภาพขอจะเป็นกล่องเลี้ยงแตนเบียน อะซิโคเดส ค่ะ ค่ะนี้ก็จะเป็นแผนผังการผลิตขยายแมลงดำหนามมะพร้าวนะคะ Brontispa longissima Gresto ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการเพาะเลี้ยงแมลงดำหนามมะพร้าวค่ะ จะมีการเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์แมลงดำหนามมะพร้าว ตามที่ได้กล่าวข้างต้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเลี้ยงแมลงดำหนามมะพร้าวค่ะ ค่ะ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แล้วก็ไปครอปภาพ แล้วก็ขยายได้ค่ะ จะเป็นการต่อไปค่ะ เป็นการผลิตขยายแตนเบียนอะซิโคเดสค่ะ ขั้นตอนและวิธีการเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะซิโคเดสนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ การนำไปใช้นะคะ ปล่อยแตนเบียนอะซิโคเดส ห้าถึงสิบ มัมมี่ต่อไร่ทุก เจ็ด วัน ต่อเนื่อง หนึ่ง เดือนนะคะ โดยบรรจุมัมมี่แตนเบียนในภาชนะปล่อย และนำไปแขวนในสวนมะพร้าวที่มีแมลงดำหนามมะพร้าวระบาด สามารถปล่อยรวมกับแตนเบียนเตตราสติคัสได้ค่ะ จะเป็นลิงก์นะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code คลิปของชีวภัณฑ์ค่ะ ก็มีบรรณานุกรมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะในการรับฟังรับชมจนจบนะคะ ก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้นะคะ อี พี ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแตนเบียนเตตราสติคัสค่ะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ